สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย จังหวัดศรีสะเกษ จะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ เรื่องเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งมีคณะผู้จัดทำดังนี้ 1. นายกฤตยศโคสา 2. นางสาวจิรสุดาพิมพ์สวัสดิ์ 3. นางสาวเนรัญชราหอมสมบัติ 4. นางสาวภาวิณีกล่อมปัญญา 5. นางสาวจุฬาลักษณ์ชมพูวงศ์
บทที่ 1 บทนำ ที่มาและความสำคัญ ดวงอาทิตย์ให้พลังงานจำนวนมหาศาลแก่โลกของเรา พลังงานจากดวงอาทิตย์จัดเป็นพลังงานหมุนเวียนที่สำคัญที่สุด เป็นพลังงานสะอาด ไม่ทำปฏิกิริยาใด ๆ ที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมเป็นพิษ เซลล์แสงอาทิตย์จึงจะประดิษฐ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ ชนิดหนึ่งที่ถูกนำมาใช้ผลิตไฟฟ้าเนื่องจากสามารถเปลี่ยนเซลล์แสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้โดยตรงส่วนใหญ่ เซลล์แสงอาทิตย์ มาจากสารกึ่งตัวนำพวกซิลิคอน มีประสิทธิภาพในการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้สูงถึง 44% ดังนั้นทางคณะผู้จัดทำจึงได้ทำการศึกษาวิธีการสร้างเตาอบพลังงาน แสงอาทิตย์ ซึ่งจัดได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่นำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์ในการอบแห้งอาหารต่างๆจากพลังงานแสงอาทิตย์ และเป็นเครื่องอบแห้งที่ปราศจากสารพิษและประหยัดไฟฟ้า อีกทั้งนำพลังงานแสงอาทิตย์ไม่มีวันหมดมาใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยแสงอาทิตย์ส่องผ่านกระจก และกระทบผ่านกระจกใสสู่ตู้อบ ซึ่งทำหน้าที่ดูดกลืนความร้อนสะสมไว้ ทำให้อุณหภูมิภายในตู้อบสูงขึ้น และทำให้อาหารได้รับความร้อน และสามารถอบได้ โดยเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์นี้ สามารถใช้งานได้แม้ไม่มีพลังงานไฟฟ้า และสามารถระบายความชื้นของอาหารได้ด้วยวิธีธรรมชาติ และใบพัดที่สามารถช่วยกระจายความร้อนภายในเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ได้อย่างทั่วถึง การอบแห้งด้วยตู้ อบพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นอีกวิธีที่นำมาใช้ถนอมอาหาร และเก็บรักษาผลผลิตทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการอบแห้ง และมีความชื้นลดลง ทำให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ มีอัตราการเจริญเติบโตช้าลง ผลิตภัณฑ์จะไม่เน่าเสียง่าย อีกทั้งยังมีน้ำหนักและปริมาตรลดลง ทำให้ลดต้นทุนในการขนส่ง การเก็บอาหาร และในการอบแห้งด้วยตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นี้ ยังปราศจากสิ่งปนเปื้อนภายนอก สรุปพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นพลังงานที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ โดยจะนำแสงอาทิตย์ส่องผ่านกระจกเพื่อทำหน้าที่ดูดกลืนความร้อนสะสมไว้ ทำให้อุณหภูมิภายในเตาอบ มีความร้อนและสามารถอบได้ โดยเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์นี้ สามารถใช้งานได้แม้ไม่มีพลังงานไฟฟ้า และสามารถระบายความชื้นของอาหารได้ด้วยวิธีธรรมชาติ เพราะการอบแบบแสงธรรมชาติทำให้อาหารออกมาน่ารับประทานมากกว่า และช่วยประหยัดทรัพยากรอื่น ๆ อีกมากมาย วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างมุมและอุณหภูมิของเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ ขอบเขตการศึกษา 1. ขอบเขตของเนื้อหา ศึกษามุมที่เหมาะสมกับการสร้างเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ 2. ขอบเขตระยะเวลา 1 ปีการศึกษา 3. ขอบเขตสถานที่ โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย จังหวัดศรีสะเกษ 4. ขอบเขตตัวแปร มุม อุณหภูมิ สถานที่ ระยะเวลา สมมติฐานของการศึกษาค้นคว้า รูปทรงเรขาคณิตของเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์กับอุณหภูมิ ตัวแปรที่เกี่ยวข้อง ตัวแปรต้นคือมุม ตัวแปรตามคืออุณหภูมิ ตัวแปรควบคุมคือสถานที่ ระยะเวลา พื้นที่ฐาน 30 x 30 เซนติเมตร
บทที่ 3 วิธีการดำเนินการ ในการจัดทำโครงงานเรื่องเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ คณะผู้จัดทำขอนำเสนอขั้นตอนวิธีการดำเนินงานดังนี้ 1. ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. สมาชิกในกลุ่มแบ่งหน้าที่และไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ 2. กำหนดขนาดมุมที่ใช้ทำเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ โดยกำหนดรูปแบบในการดำเนินการศึกษาคือมุม 15 องศา 30 องศา และ 45 องศา 3. กำหนดรูปแบบและระยะเวลาในการทดลอง โดยเริ่มทดลองตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา เป็นเวลา 5 วัน 4. สมาชิกช่วยกันบันทึกผล 5. สมาชิกในกลุ่มและครูที่ปรึกษาช่วยกันเขียนรายงานสรุปและเขียนอภิปรายผล 2. ตารางการทดลอง จากขั้นตอนการดำเนินงานจัดการทำโครงงาน คณะผู้จัดทำขอนำเสนอตารางดังนี้ วัสดุอุปกรณ์ 1. แผ่นอะคริลิกใส 2. กาว 3 นาฬิกาจับเวลา 4 เทอร์โมมิเตอร์ 5 คัตเตอร์ตัดอะคริลิก ขั้นตอนการประดิษฐ์ 1. วัดขนาดแผ่นอะคริลิก 2. ตัดแผ่นอะคริลิกตามที่วัดขนาดไว้ 3. เจาะรูระบายอากาศ 4. นำแต่ละชิ้นส่วนมาประกอบกัน 5. นำแต่ละขนาดมาวัดอุณหภูมิตามเวลาที่กำหนด มีมุม 15 องศา 30 องศา และ 45 องศาค่ะ
บทที่ 4 ผลการศึกษาในการทำโครงงานคณิตศาสตร์เรื่องเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ ความชันของมุม วันที่ 1 นะคะ มุม 15 องศา เวลา 11 นาฬิกา ได้ 38.4 เวลา 12 นาฬิกาได้ 40.6 เวลา 13 นาฬิกาได้ 38.8 เวลา 14 นาฬิกาได้ 41.1 เวลา 15 นาฬิกาได้ 36.0 เฉลี่ยมุม 15 องศาได้ 38.98 มุม 30 องศา เวลา 11 นาฬิกาได้ 38.7 เวลา 12 นาฬิกาได้ 41.0 เวลา 13 นาฬิกาได้ 37.5 เวลา 14 นาฬิกาได้ 40.6 เวลา 15 นาฬิกาได้ 35.3 เฉลี่ยมุม 30 องศานะคะได้ 38.62 มุม 45 องศานะคะ เวลา 11 นาฬิกาได้ 36.6 เวลา 12 นาฬิกาได้ 38.9 เวลา 13 นาฬิกาได้ 35.7 เวลา 14 นาฬิกาได้ 38.4 เวลา 15 นาฬิกาได้ 33.9 เฉลี่ยมุม 45 องศานะคะได้ 36.7 ค่ะ วันที่ 2 นะคะ มุม 15 องศานะคะ เวลา 11 นาฬิกาได้ 38.2 เวลา 12 นาฬิกาได้ 42 เวลา 13 นาฬิกาได้ 43.6 เวลา 14 นาฬิกาได้ 44.2 เวลา 15 นาฬิกาได้ 43.6 เฉลี่ยมุม 15 องศานะคะได้ 42.32 ค่ะ มุม 30 องศานะคะ เวลา 11 นาฬิกาได้ 36.6 เวลา 12 นาฬิกาได้ 40.5 เวลา 13 นาฬิกาได้ 41.6 เวลา 14 นาฬิกาได้ 42.7 เวลา 15 นาฬิกาได้ 41.6 เฉลี่ยมุม 30 องศานะคะได้ 40.6 ค่ะ มุม 45 องศานะคะ เวลา 11 นาฬิกาได้ 35.4 เวลา 12 นาฬิกาได้ 38.4 เวลา 13 นาฬิกาได้ 39.2 เวลา 14 นาฬิกาได้ 39.8 เวลา 15 นาฬิกาได้ 39.6 ค่ะ เฉลี่ยมุม 45 องศานะคะได้ 38.48 ค่ะ วันที่ 3 นะคะ มุม 15 องศานะคะ เวลา 11 นาฬิกาได้ 37.4 เวลา 12 นาฬิกาได้ 41.1 เวลา 13 นาฬิกาได้ 44.2 เวลา 14 นาฬิกาได้ 43.7 เวลา 15 นาฬิกาได้ 42.8 เฉลี่ยมุม 15 องศานะคะได้ 41.84 ค่ะ มุม 30 องศานะคะ เวลา 11 นาฬิกาได้ 39 เอ้ย 36 ต้องขออภัยค่ะ เวลา 11 นาฬิกาได้ 36.3 เวลา 12 นาฬิกาได้ 39.8 เวลา 13 นาฬิกาได้ 42.8 เวลา 14 นาฬิกาได้ 40.5 เวลา 15 นาฬิกาได้ 41.6 เฉลี่ยมุม 30 องศานะคะได้ 40.14 ค่ะ มุม 45 องศานะคะ เวลา 11 นาฬิกาได้ 34.4 เวลา 12 นาฬิกาได้ 38 เวลา 13 นาฬิกาได้ 41.4 เวลา 14 นาฬิกาได้ 38.3 เวลา 15 นาฬิกาได้ 39.9 เฉลี่ยมุม 45 องศานะคะได้ 38.34 ค่ะ
วันที่ 4 ความชันของมุม 15 องศา เวลา 11 นาฬิกาได้ 40.5 องศา 12 นาฬิกาได้ 40.6 องศา 13 นาฬิกาได้ 44.3 องศา 14 นาฬิกาได้ 44.4 องศา 15 นาฬิกาได้ 43.7 องศา เฉลี่ย 42.70 องศาค่ะ มุม 30 องศา เวลา 11 นาฬิกา 39.3 องศา 12 นาฬิกา 39.8 องศา 13 นาฬิกา 42.8 องศา 14 นาฬิกา 42.7 องศา 15 นาฬิกา 41.1 องศา เฉลี่ย มุม 30 องศา 41.14 องศา มุม 45 องศา เวลา 11 นาฬิกา 38.7 องศา 12 นาฬิกา 39 องศา 13 นาฬิกา 40 องศา 14 นาฬิกา 40.5 องศา 15 นาฬิกา 39.8 องศา เฉลี่ย 45 องศา 39.60 องศาค่ะ วันที่ 5 มุม 15 องศา เวลา 11 นาฬิกา 39.0 องศา 12 นาฬิกาได้ 43.5 องศา 13 นาฬิกาได้ 45.7 องศา 14 นาฬิกาได้ 45.3 องศา 15 นาฬิกาได้ 42.0 องศา เฉลี่ย มุม 15 องศาได้ 43.14 องศาค่ะ มุม 30 องศา เวลา 11 นาฬิกาได้ 37.7 องศา เวลา 12 นาฬิกาได้ 42.0 องศา 13 นาฬิกาได้ 43.9 องศา 14 นาฬิกาได้ 42.9 องศา 15 นาฬิกาได้ 39.8 องศา เฉลี่ยมุม 30 องศา 41.26 องศา มุม 45 องศา เวลา 11 นาฬิกาได้ 35.7 องศา 12 นาฬิกาได้ 39.6 องศา 13 นาฬิกาได้ 40.6 องศา 14 นาฬิกาได้ 39.2 องศา 15 นาฬิกาได้ 37.1 องศา เฉลี่ยมุม 45 องศาได้ 38.44 องศาค่ะ สรุปบันทึกการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในแต่ละวัน วันที่ 1 มุม 15 องศาได้ 38.98 องศา 30 องศาได้ 38.62 องศา 45 องศาได้ 36.7 องศา วันที่ 2 มุม 15 องศาได้ 42.32 องศา มุม 30 องศา 45 องศาได้ 38.48 องศา วันที่ 3 มุม 15 องศาได้ 41.84 องศา มุม 30 องศาได้ 40.14 องศา มุม 45 องศาได้ 38.34 องศา วันที่ 4 มุม 15 องศาได้ 42.70 องศา มุม 30 องศาได้ 40.14 องศา มุม 45 องศาได้ 38.34 องศา วันที่ 4 มุม 15 องศาได้ 42.70 องศา มุม 30 องศาได้ 41.14 องศา มุม 45 องศาได้ 39.6 องศา วันที่ 5 มุม 15 องศาได้ 43.14 องศา องศาได้ 4.26 องศา มุม 45 องศาได้ 38.44 องศาค่ะ
การทดลองวัดอุณหภูมิในแต่ละช่วงเวลาของแต่ละมุม จากตารางศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างมุมและอุณหภูมิทำการทดลองและเก็บรวบรวมข้อมูลเป็นเวลา 5 วัน สรุปได้ดังนี้ ผลของการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างมุมและอุณหภูมิ โดยกำหนดตัวแปรต้นคือขนาดมุม 15 30 และ 45 ตัวแปรตามคืออุณหภูมิ พบว่าเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ที่ทำมุม 15 องศากับผิวโลกจะรับอุณหภูมิได้สูงกว่ามุมขนาดอื่นค่ะ บทที่ 5 สรุปผลและข้อเสนอแนะ สรุปผลการศึกษาจากการศึกษาเรื่องศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างมุมและอุณหภูมิสรุปได้ดังนี้ ผลของการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างมุมและอุณหภูมิโดยกำหนดตัวแปรต้นคือขนาดมุม 15 30 และ 45 และตัวแปรตามคืออุณหภูมิ พบว่าเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ที่ทำมุม 15 องศากับผิวโลกจะรับอุณหภูมิได้สูงกว่ามุมขนาดองศาอื่น และเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ที่ทำมุม 45 องศา กับผิวโลกจะรับอุณหภูมิต่ำกว่ามุมขนาดอื่นๆ ข้อเสนอแนะ 1 จากผลการศึกษาข้างต้น ได้วางเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์กำหนดรูปแบบและระยะเวลาการทดลองเริ่มทดลองเวลา 11 ถึง 15 นาฬิกา เป็นเวลา 5 วันควรศึกษาเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ในช่วงเวลาอื่นๆ อีกเพื่อยืนยันผลที่ได้อย่างชัดเจน 2. หากต้องการทำโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ ควรเลือกเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ที่ทำมุม 15 องศากับผิวโลกค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ